สวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ ลาภะนะคะ ก็คือช่วงวัยปลายนะคะ วัยผู้ใหญ่ ตอนกลางนะคะ อายุ 36-60 ปี ลาภะลาภลอยลาภฟลุกๆนะคะ ก็คือความใฝ่ฝันของ ชาวกรกฎนะคะ ในช่วงอายุ 36-60 ปี ก็ได้สร้างความฝันโดยความขยันหมั่นเพียรนะคะ ก็เกิดการเงินรายได้เก็บออมมั่นคง ก็สร้างฝันต่อไปก็แต่งงานนะคะ ราชินีพระจันทร์ก็คือชาวราศีกรกฎเองนะคะ ดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนปุตตะก็ได้แต่งงาน ดาวจันทร์เล็งไปที่พุธราหูเป็นศัตรูกันก็ล้มเหลวนะคะ ตามการแต่งงาน นั้นไม่ประสบความสำเร็จนะ พูดกันไม่รู้เรื่องเนาะ ดาวพุธก็คือวินาศ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ดาวพุธก็คือสัจจะ เพื่อน กับการเดินทางนั้นนะ ไปเจอคนที่คุยกันไม่รู้เรื่องนะ ก็ ล้มเหลวไป พุธราหูอยู่ในเรือนลาภะ ลาภลอยนั้น ดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวศุกร์ความรัก ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนกัมมะ มีดาวมฤตยู ดาวอาทิตย์ อ้าว ก็ไปแอบรักกับใครอีกคนนะ แต่งอีกคนก็แอบรักอีกคน คนที่แอบรักนั้นก็คือดาวอาทิตย์ กระดุมพระสิ่งมีค่า หายาก ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งนั้น ใหญ่โต อุดนะ ในราศีเมษนะ เป็นผู้นำเลยนะ กรรมอาชีพเขานะ นี่ไง The Emperor ดาวอังคาร ดาวอังคารปุตตะ เด็กคนนั้นนะ ก็เติบใหญ่เป็นท่านผู้เฒ่าแล้ว โอ้ ไปแอบรัก คนอ่อนวัยกว่า แอบรักเงียบๆเลย คนที่ใฝ่ฝันด้วยแหละเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เนาะ ดาวศุกร์มฤตยู รักเงียบๆ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะ เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นท่านผู้เฒ่าไปแล้วเด็กคนนั้น ดาวศุกร์ลาภะไปอยู่ในเรือนกัมมะ แล้วดาวศุกร์พันธุโอ้ผูกพันกันเหมือนครอบครัวนะครอบครัว รู้จักกันมาก่อน โดยไม่คาดฝันเลยว่า ฟ้าผ่าเปี้ยงจะเป็น เด็กคนอ่อนวัยกว่าคนเก่าคนนี้ หมุนเวียนกลับมาพบกันใหม่ในรอบ 30 ปีต่อมานะเสาในเรือนมังกร ปัตตนิเพศตรงข้าม ตอนนี้ก็เติบใหญ่เป็นท่านผู้นำแล้ว เป็นนักปกครองมีชื่อเสียงอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันมาพึ่งตนเอง ด้วยความเข้มแข็งทั้งกายและจิตใจ ชนะอุปสรรค ด้วยความเข้มแข็งโอ้ได้รับชัยชนะมากเลย เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้นะ ดาวพุธสัจชะเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติ ดาวพุธวินาศ คือคนที่อยู่หนทางไกลเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด ว่าแต่ว่าเขาก็ แอบรักเหมือนกันเนาะ อ่านตามไพ่นะ กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไป Wheel of Fortune วันที่ 5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 กงล้อหมุนเวียนเป็นไปโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาพบกับ เด็กคนนั้นนะ ที่แอบรัก เขาแล้วก็ไม่บอกเขาเป็นคนในฝัน ก็พยายามแล้วสำเร็จแล้วก็ยังพยายามต่อไปเพื่อ การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาพูดจริงทำจริงนะ มีธุรกิจกิจการของตนเองมั่นคงแล้ว ยังเหลือแต่เพียงคนรักที่ใฝ่ฝันปรารถนา ก็คือ คนอ่อนวัยกว่านี่เอง แอบรักมายาวนาน ดาวอังคารกัมมะ นะดาวอังคารปุตตะเด็กคนนั้นที่ร่วมงานคนเก่าแก่กันมายาวนานนี่ก็เป็นผู้ใหญ่นักปกครองมีชื่อเสียงแล้ว มีเกณฑ์เดินทางมาโชคชะตาฟ้าลิขิตเวียงจากความทุกข์ ก็มาพบกับความสุขนะ ไปเจอผู้มีอำนาจบารมี บุญบารมีเก่าที่สั่งสมไว้ หมุนเวียนมาให้เขาได้ มีบารมีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น จากบุญเก่าที่เขาทำไว้ นะ มาเจอชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะชาวกรกฎ ยินดีด้วยนะ เขาเป็นคนพูดจริงทำจริง ดาวอังคารกัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศ คนทางไกลนี้ ก็นำลาภผลมาให้กับ ชาวกรกฎเนาะชาวกรกฎก็ จันทร์ก็เล็งนะตัวเองก็เล็งนะชาวส่งนะ ปรารถนาคนนี้แหละที่ใฝ่ฝันอยากจะได้ ลงมือทำ สร้างความฝันให้เป็นจริงต่อไป แอบรักกันเงียบๆนั่นแหละ 36-60 ปี ต่อมาชาวกรกฎ จะลงมือสร้างฝันให้เป็นจริงเตรียมพร้อมเดินทางมาพบกับคนรัก ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลผู้มีบุญอำนาจบารมีคนศีลเสมอมาเจอกันนะคะ ได้พบกับคู่บุญแต่ชาติปางก่อนเคยพบกันแล้วถูกชะตาต้องใจกันเหมือน พบกันมาแต่ปางก่อนก็กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ2 ปีครึ่งค่ะได้วนกลับมาพบกันใหม่แน่นอน ยินดีด้วยนะคะ สร้างฝันให้เป็นจริงลงมือทำต่อไปค่ะชาวกรกฎ ยินดีด้วยค่ะ อีกฝ่ายก็พูดจริงทำจริงนะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลมาเจอกันค่ะ คำแนะนำค่ะ Guidance มีแสงสว่างนำทางนะคะ เป็นผู้นำทาง ให้กับ ญาติมิตรบริวารทั่วไปด้วยนะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลมาเจอกันค่ะ ศีลเสมอมาเจอกันนะคะเป็นนักปราชญ์ผู้รู้นะคะสมองดีสติปัญญาดีค่ะ Guidance เป็นผู้นำทาง ชีวิตในกับญาติมิตรทั่วไปค่ะ Self belief เชื่อมั่นในตนนะคะ อย่าขาด ความเชื่อมั่นในตนนะคะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ รอวันเวลามาพบกันใหม่ค่ะเตรียมพร้อมเดินทางมาต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ Service Service Mind เป็นผู้ให้นะคะรักการเป็นผู้ให้นะคะ เหมือนชาวกรกฎนะคะเป็นผู้ ให้นะมีความเป็น แม่นะคะมีความเป็นพ่อมาเจอกันค่ะ อบอุ่น Service Mind รักการเป็นผู้ให้นะคะมีจิตใจดีมีเมตตามาเจอกันนะ คน จิตใจดี มีเมตตามาพบกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีความสุขมีความหวังมีกำลังใจนะเชื่อมั่นในตน ทำความฝันให้เป็นจริงค่ะชาวกรกฎ จนกว่าจะมาพบกันใหม่นะอีก2 ปีครึ่งค่ะเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วลงมือทำค่ะมีแสงสว่างนำทางรู้ค้นพบ ตนเองแล้วนะคะ ผู้ให้มาเจอกันค่ะ คู่บุญบารมีค่ะ โชคดีนะคะ มีความหวังมีกำลังใจค่ะ มีความสุขค่ะ